ราวความทุกข์ความเดือดร้อนของชาวบ้านเราก็มีเป่าประกาศกันเหมือนกัน
โอ้ ครับ
พูดได้เลยว่างานเล็กงานใหญ่ทุกข์มากทุกข์น้อยเนี่ยถ้าถึงรายการของเราพร้อมที่จะเป็นกระบอกเสียงเป่าประกาศให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาได้รับรู้อย่างวันนี้นะคะเรื่องราวมันเกิดขึ้นที่ไหนบอกเลยว่าพลาดไม่ได้และติดตามพร้อมกันในช่วงตีฆ้องร้องทุกข์ นี่มันถนนหรือทุ่งนาคะ
นั่นน่ะสิ
ดูค่ะชาวบ้านเขาเอากล้าข้าวใช่ไหม
เออ
ไปดำนาประชดแล้วอะ
เดี๋ยวมันต้องดำในนาแต่นี่มันดำในถนนไม่ได้
ถนนมันเป็นโคลนแล้วคุณผู้ชม
โอ้นี่คือทำประชดนะ
นั่นน่ะสิคะชาวบ้านโนนสว่างหมู่13ตำบลผักแพวอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษค่ะเขาบอกว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ใช้สัญจรในหมู่บ้านนะ
โอ้โฮ อืม
แต่พอฝนตกลงมาทีไรเกิดน้ำท่วมขังแล้วก็กลายเป็นโคลนแบบเนี้ยกลายเป็นทุ่งนาน่ะสามารถดำนาได้เลยอ่ะ
อา ถ้าพูดตรงๆถนนเนี่ยมันก็เหมือนเป็นถนนทางลูกรัง
ค่ะ
แล้วพอมีน้ำมาฝนตกลงมาอย่างเงี้ยมันเละครับ
เละตุ้มเป๊ะเลยค่ะ
อืม
คุณยายบัวทองพิมพ์เกตอายุ80ปีนะคุณยายบอกว่าตัวคุณยายเองและเพื่อนบ้านหลายครอบครัวเนี่ย
อืม
มีบ้านติดอยู่กับเส้นทางเนี้ย
เออ
บ้านติดถนนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนมานานค่ะ
เออ
จะเดินเหินไปไหนก็ลำบากรวมถึงมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้งนะ
คือมันเดือดร้อนในทุกหน้าทุกฤดูยังไงรู้ไหมฝนตกก็เป็นโคลนอย่างงี้
ค่ะ ใช่
และหน้าร้อนอะแห้งแห้งแล้วยังไง
ฝุ่น
ฝุ่น
โอ้โหชาวบ้านบอกว่าตากผ้าสีขาวกลายเป็นสีส้มอ่ะ
เออจริง
เหมือนกับคุณยายน้อยสายตาอายุ73ปีบอกเหมือนกันว่า
ขอไปได้ก็บ่เฮ็ด
เคยทำเรื่องนี้เรียนไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยแล้ว
ขอจักเท่าไหร่
เออ
แต่ยังไม่ได้รับการแก้ไขเลยอ้าวคุณยายขายยังไงเป่าประกาศมาหน่อยค่ะ
เทื่อขอคุปี บ่เฮ็ดให้จักเทื่อ ลำบากขอจักเท่าไหร่เทื่อขอคุปี ทางบ่เฮ็ดให้จักเทื่อ
ลำบากไหมครับ
ลำบากจ้ะย่างกันยัง สะท้อนเครื่องมือ
อะ
นี่
ยังไงกันต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็ต้อง
บอกว่า
ตอนนี้ได้รับรู้แล้วนะ
ทราบแล้วค่ะเพราะว่าทีมงานตีฆ้องร้องทุกข์เอาเรื่องนี้ไปถามทางอบต.
สัญจรไม่สะดวก ครับอันนี้ทางอบต. ก็ได้ รับทราบนะครับแล้วเมื่อวานเนี่ย
ผักแพรวค่ะ
อืม
พูดคุยกับนายกอบต.ผักแพรวค่ะท่านนายวรเทพวารินนะคะ
อืม
ท่านบอกทราบแล้วนะไม่ได้นิ่งนอนใจพร้อมทั้งอนุมัติงบซ่อมแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ถนนเส้นนี้นี่ทางอบต.ได้อนุมัติงบประมาณซ่อมแซมครับว่าจะลงหินคลุกนะครับเนื่องจากว่าฝนมาก็เลยลงดำเนินการไม่ได้ถ้าฝนหยุดนะครับแล้วถนนแห้งทีมงานกองช่างก็จะได้ลงดำเนินการกับ
อ๋อ
นะ
ก็มีทั้ง เรื่องของการแก้ไขในระยะสั้นก่อน
ค่ะ
และต่อไปเดี๋ยวจะมีการดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ในระยะยาวต่อไป
ใช่แล้วค่ะส่วนทางด้านกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะก็บอกว่ารับเรื่องแล้วเหมือนกันนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงรอกันอีกนิดนึงไม่นานเกินรอก็จะได้ถนนที่เรียบร้อยสัญจรสะดวกสบายนะคะ
ครับ